หนึ่ง เราจะไม่ทำร้ายสัตว์ที่อยู่ในบริเวณนี้ และเราจะไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของมัน This is Sparta! สอง เราจะไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ต้นมะละกอ ดอกไม้ หรือว่าสิ่งต่างๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งของส่วนรวม ไม่ใช่ของเราคนเดียวนะครับ No เราจะไม่ทำแบบนี้ เราจะไม่ทิ้งขยะตามทางสาธารณะ แต่เราจะเก็บขยะ แล้วก็ทิ้งขยะลงในที่ที่จัดเตรียมไว้นะครับ นี่เพื่อน เรามีเพื่อนคนหล่อมาแนะนำ
อะไรอะ ใครอะ
ใครอะ
เขาหล่อมาก
โอ้ โคตรหล่อเลยอะ อุ้ย ใครอะแนะนำให้เราบ้างดิ
หล่อมาก ใช่ เขาชื่ออะไรไม่รู้อะ
อุ้ย ใครหรอ
หยุด
อุ๊ย
เราจะไม่คุยกันเสียงดัง เราจะไม่ทำให้คนที่พักผ่อนนอนหลับตรงนี้ หรือว่าบริเวณที่อยู่ที่นี่ เราจะไม่รบกวนเขา เราจะคุยกันอย่างเบาๆ นะครับ นี่เพื่อน คนนี้สวยมาก วันนี้ผมจะมาเอาอุปกรณ์กีฬาของ NTS เอากลับไปที่บ้าน ไปเล่นคนเดียวให้สะใจไปเลยนะครับ มาครับ ตามมา โอ้โห อุปกรณ์กีฬาเยอะมาก ผมจะเอาไปละ ข้อ 5 เราจะไม่นำสิ่งของของส่วนรวมไปเป็นของส่วนตัวเอง เพราะว่าของส่วนรวมไม่ใช่ของเรา ฉะนั้นเราจะไม่เอากลับไปเล่นที่บ้านคนเดียว แต่เราจะเอากลับไปไว้ที่เดิม แล้วช่วงเย็นเราก็จะเล่นด้วยกันนะครับ ครับ ในเมื่อเราอยู่ในที่สาธารณะ เราควรที่จะให้เกียรติแก่คนอื่น เพราะว่าที่ที่เราอยู่นั้นไม่ใช่ของเราคนเดียว และก็ที่ที่เราใช้ก็ไม่ใช่ของใช้ของเราคนเดียว เป็นของส่วนรวม เราต้องใช้ร่วมกัน แล้วก็มีมารยาททางสังคมที่ดี เพื่อที่จะไม่เป็นที่เดือดร้อน หรือว่าความรำคาญใจแก่ผู้อื่น แต่หลายครั้งผมเห็นหลายคนยังไม่มีมารยาททางสังคมที่ดี จึงเกิดปัญหาความเดือดร้อนความรำคาญใจ และความขวางหูขวางตาในบางครั้ง จนกระทั่งบางคนแสดงท่าทีออกมาถึงกับขั้นไม่เกรงใจกัน คนดูดีต้องรู้จักมีมารยาทในการใช้สถานที่ เราควรจะมีมารยาทการประพฤติการแสดงตัวต่อสาธารณะด้วยความเหมาะสม มีกาลเทศะและก็มีความเคารพต่อสถานที่ และไม่เป็นที่เดือดร้อนของผู้คนนะครับ ขอบคุณครับ